Hva er datoen i dag? Hva er datoen i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ Datoen i dag er. Datoen i dag er. วันนี้วันที่ 11 เดือนมกราคมปี 2020 หรือภาษาไทยก็คือวันที่ 11 เดือนมกราคม ปี 2564 ภาษานอร์สพูดว่า วันที่ 11 เดือน januar ปี 2021 นะคะ แล้วเราพูดแบบนี้นะคะว่า 11. Januar 2021 11. Januar 2021 คำนี้วันที่ 11 ลำดับที่ 11 ออกเสียงว่า ellevte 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 januar 2021 ellevte januar 2021 เห็นวันที่ปุ๊บ พูดได้ปั๊บว่า 11. Januar 2021 11. Januar 2021 รอบสุดท้าย 11. Januar 2021 อยากฝึกพูดฝึกออกเสียงเกี่ยวกับวันที่ไปด้วยกันก็อย่าลืมมาฝึกกับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์ไปตลอดทั้งปี 2021 นะคะ ถ้าหากใครเพิ่งดูแล้วก็อยากติดตามก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ เราจะมาฝึกพูดวันที่เป็นภาษานอร์เวย์ไปด้วยกันทุกๆวัน วันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมคลิปพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ